สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ 7 เมษายน 2557 กับคุณวณิชยาปีพิมพ์และดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
สำหรับข่าวเด่นประจำวันนี้ค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบเงินพระราชทานช่วยเหลือศาสนสถานและสถานศึกษาภายในจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ตำรวจภูธรเดชอุดมร่วมกันจับกุมตัวผู้ต้องหา มีไม้ห่วงห้ามพร้อมด้วยของกลางเป็นไม้พยุงท่อนจำนวน 197 ท่อนค่ะ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ จัดงานแฟชั่นโชว์ซัมเมอร์ยกทะเลมาไว้ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาอุบลราชธานีค่ะ
ติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดในที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้นะคะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจค่ะ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ มอบเงินพระราชทานช่วยเหลือศาสนสถาน และสถานศึกษาในจังหวัดอุบลราชธานีที่ประสบอุทกภัยในปี 2556 ที่ผ่านมาค่ะ วันที่ 4 เมษายน 2557 ค่ะ นายวันชัยสุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ในพิธีมอบเงินพระราชทานแก่ศาสนสถานและสถานศึกษาที่ประสบอุทกภัยเมื่อปี 2556 โดยจังหวัดอุบลราชธานีประสบสถานการณ์อุทกภัยระหว่างเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคม 2556 มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มอบเงินพระราชทานเพื่อบูรณะซ่อมแซมศาสนสถานและสถานศึกษาในพื้นที่ 7 อำเภอจำนวน 11 แห่งประกอบด้วยอำเภอสว่างวีระวงศ์วัดแก่งโดมค่ะ 40,000 บาท วัดโพทองพุทธรังสี 43,000 บาท วัดสะพานโดม 30,000 บาท อำเภอเดชอุดมวัดกุดหวาย 197,500 บาท วัดชัยมงคล 199,500 บาท อำเภอตระการพืชผล วัดสวนตาล 169,300 บาท อำเภอวารินชำราบ วัดบ้านช่างหม้อ 200,000 บาท อำเภอม่วง 30 วัดสวนงัวค่ะ 200,000 บาท อำเภอนาเยีย โรงเรียนชุมชนนาเยีย 200,000 บาท อำเภอเมืองอุบลราชธานี โรงเรียนบ้านทับไทย 141,500 บาท และโรงเรียนบ้านคูเดือค่ะที่ 149,000 บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น 1,560,000 บาทเศษค่ะ สุทธิวรชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ได้เดินทางไปตรวจอาคารเรียนที่ได้รับความเสียหายจากอุทกภัยที่โรงเรียนบ้านสวนงัว ซึ่งโรงเรียนบ้านสวนงัวค่ะได้เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ไปจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยสภาพอาคารเรียนยังเป็นอาคารไม้ทั้ง 3 อาคารเรียน ซึ่งนายวันชัยสุทธิวรชัยผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า ทางจังหวัดจะพยายามจัดหางบประมาณมาช่วยเหลือในการปรับปรุงอาคารไม้ที่กำลังทรุดโทรมลงไปเรื่อยๆ ให้มีสภาพที่ดีขึ้นกว่านี้ค่ะ
ทางด้านศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีค่ะ ได้จัดงานแฟชั่นโชว์ซัมเมอร์นะคะ ยกทะเลมาไว้ที่ศูนย์การค้าค่ะ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2557 ที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานี บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน ได้จัดงานแฟชั่นโชว์ซัมเมอร์ยกทะเลมาไว้ในศูนย์การค้า กับบรรยากาศริมทะเล กระตุ้นการซื้อของช่วงซัมเมอร์นี้ พร้อมกับจับมือพันธมิตร และร้านค้าภายในศูนย์การค้าทุ่มงบกว่า 50 ล้านบาท ส่งแคมเปญกระตุ้นกำลังซื้อในระหว่างวันที่ 20 มีนาคม 2557 ถึงวันที่ 30 เมษายน 2550 ซัมเมอร์ 2014 ค่ะ มีไอเทมหลักๆ คือเน้นสีสันและลวดลายแอฟริกา และลายสนุกสนานเพื่อให้ลุคซัมเมอร์ 2014 ชัดเจนมากยิ่งขึ้น สำหรับเซ็นทรัลพลาซ่าอุบลราชธานีค่ะ เป็นหนึ่งในโครงการการลงทุนของเซ็นทรัลพัฒนา CPN ในช่วงของปี 2555 ถึงปี 2556 ด้วยเงินลงทุนทั้งสิ้นประมาณ 2,750 ล้านบาท บนเนื้อที่โครงการ 140,000 ตารางเมตร โดยเป็นศูนย์การค้าขนาดใหญ่ และเป็นศูนย์กลางไลฟ์สไตล์แห่งใหม่ล่าสุดในเขตภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์สง่างามด้วยสถาปัตยกรรมการออกแบบที่อ่อนช้อย ด้วยแรงบันดาลใจจากรูปทรงและเส้นสายของดอกบัวและกลีบบัว ความเป็นธรรมชาติของท้องถิ่นผสมผสานกันอย่างกลมกลืนกับสถาปัตยกรรมแบบโมเดิร์นและครบครันด้วยสินค้าและบริการหลากหลายรูปแบบทุกไลฟ์สไตล์ทั้งโซนช้อปปิ้ง ดินเนอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์และศูนย์การค้าบริการต่างๆ ครบวงจรกว่า 250 ร้านค้าค่ะ
ค่ะจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดในช่วงนี้นะคะส่งผลให้แหล่งท่องเที่ยวทางน้ำอย่างพัทยาน้อยหรือว่าทะเลสาบอีสานอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากค่ะ บรรดาการนักท่องเที่ยวนะคะต่างมาท่องเที่ยวที่พัทยาน้อยหรือว่าทะเลอีสานใต้ซึ่งตั้งอยู่ที่บริเวณชายหาดอ่างเก็บน้ำเขื่อนสิรินธรตำบลคานไร่อำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเป็นช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาได้มีประชาชนชาวอุบลราชธานีรวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมาเล่นน้ำคลายร้อนไปจำนวนมากส่งผลให้ร้านค้าที่ตั้งเรียงรายอยู่บริเวณนี้กว่า30ร้านค้า มีการค้าขายเป็นไปอย่างคึกคัก นอกจากนี้ยังมีการให้บริการเจ็ตสกีบานาน่าโบ๊ทและห่วงยางไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ทางด้านนางวิไลลักษณ์เพ็งสุขหนึ่งในเจ้าของร้านอาหารที่ทะเลน้อยแห่งนี้ได้กล่าวว่า ตั้งแต่เข้าสู่ช่วงของหน้าแล้งอากาศร้อนเริ่มมีประชาชนชาวอุบลราชธานี รวมถึงนักท่องเที่ยวเดินทางมาเล่นน้ำ ส่วนใหญ่จะมาเป็นครอบครัวเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ โดยเฉพาะในช่วงสุดสัปดาห์จะคึกคักมาก ส่วนอาหารที่ขายดีเป็นพิเศษ เช่นกุ้งเต้น เนื้อปลาทอด ทอดปลาเนื้ออ่อนและอาหารประเภทต้มปลา เนื่องจากปลาที่นี่ค่ะมีความสดทำให้เมื่อนำมาทำเมนูอาหารแล้วมีรสชาติกลมกล่อม ซึ่งนักท่องเที่ยวชื่นชอบเป็นอย่างมากค่ะ และสำหรับในช่วงสงกรานต์นี้นะคะ ตนคิดว่าจะมีนักท่องเที่ยวแห่มาเที่ยวที่พัทยาน้อยเป็นจำนวนมาก เพราะนอกจากจะได้มาพักผ่อนหย่อนใจคลายความร้อนแล้ว ยังได้ทานอาหารที่อร่อยพร้อมเดินทางจับจ่ายซื้อของยังด่านพรมแดนช่องเม็กอีกด้วยค่ะ
ทางด้านสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรม ตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอนค่ะ เมื่อวันที่ 7 เมษายน 2557 เวลา 10 นาฬิกา นายธีรพล อรุณกสิกรค่ะ ขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีได้เปิดเผยว่าสำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนจัดกิจกรรมตรวจรถก่อนใช้ปลอดภัยแน่นอน เพื่อตรวจความพร้อม และเตรียมความพร้อมของรถก่อนออกเดินทางไกลในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ โดยให้บริการตรวจเช็คสภาพเบื้องต้น เช่น ระบบเครื่องยนต์ สภาพเบรก คลัตช์เกียร์ สายพาน ที่ปัดน้ำฝน ตรวจวัดระดับน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำกลั่น น้ำในหม้อน้ำ รวมทั้งระบบไฟส่องสว่าง โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นประชาชนผู้สนใจสามารถเข้าขอรับบริการได้ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานี สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอเดชอุดม สำนักงานขนส่งสาขาอำเภอเขมราฐ และภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและเอกชน ในระหว่างวันที่ 10 มีนาคม ถึง 10 เมษายน 2557 ในวันและเวลาราชการค่ะ
ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวลาวต่างทำการค้าขายที่ด่านชายแดนช่องเม็กกันอย่างคึกคักค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้าออก เพื่อเดินทางมาเที่ยวทั้งสองประเทศจำนวนมากโดยเฉพาะวันหยุดเสาร์อาทิตย์ค่ะ วันที่ 7 เมษายน 2557 เวลา 11 นาฬิกาที่บริเวณด่านชายแดนช่องเม็กอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีประชาชนทั้งชาวไทยและสปป.ลาว ต่างเดินทางเข้าออกเพื่อการค้าขายระหว่างประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งปัจจุบันได้มีโครงการพัฒนาพื้นที่เฉพาะชายแดนช่องเม็กอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีระยะที่ 1 ซึ่งกรมโยธาธิการและผังเมืองได้จัดสรรงบประมาณในการดำเนินการก่อสร้างอาคารที่บริเวณศูนย์สาธิตการตลาดเดิมพร้อมกับทำถนนใหม่ให้เดินทางได้สะดวกมากขึ้น ซึ่งตลอดทั้งวันค่ะได้มีพ่อค้าแม่ค้าทั้งชาวไทยและสปป.ลาว เดินทางเข้าออกเพื่อซื้อและแลกเปลี่ยนสินค้ากันอย่างคึกคัก นอกจากนี้ด่านตรวจคนเข้าเมืองไทยลาวมีข้อตกลงไม่เก็บค่าผ่านแดนคนละ 40 บาท รวมทั้งไม่ต้องทำหนังสือผ่านแดนตามปกติ เพียงถ่ายสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนใช้เป็นหลักฐาน ก็สามารถยื่นเรื่องขอเดินทางผ่านแดนได้ทั้งสองประเทศ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายให้กับประชาชน และนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้กล่าวว่า เพื่อเป็นการพัฒนาด่านชายแดนช่องเม็กให้เป็นศูนย์การค้าทั้งในระดับจังหวัด และเป็นเส้นทางขนส่งสินค้ากับประเทศเพื่อนบ้าน โดยจังหวัดอุบลราชธานีตลอดจนภาครัฐภาคเอกชนและท้องถิ่น จะได้ร่วมกันพัฒนาให้พื้นที่ด่านชายแดนช่องเม็กมีความพร้อมด้านการค้าตามแนวชายแดน และก้าวเข้าสู่อาเซียนในปี 2558 ต่อไป
เทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ ขอเชิญชวนร่วมตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 2,222 รูป ฉลองอุบลราชธานี 222 ปีค่ะ นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เปิดเผยว่าด้วยเทศบาลนครอุบลราชธานีค่ะ ร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี ชมรมสร้างสรรค์คนดีศรีอุบล และหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ร่วมจัดงานเฉลิมฉลองจังหวัดอุบลราชธานีสถาปนาครบ 222 ปี โดยจัดเป็นโครงการตักบาตรพระจำนวน 2,222 รูป ฉลองอุบลราชธานี 222 ปี ถวายเป็นพุทธบูชาและช่วยเหลือพระภิกษุ 323 วัด 4 จังหวัดชายแดนภาคใต้ งานจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2557 ทางเทศบาลนครอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนสาธุชน ร่วมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ด้วยข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และเพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่บรรพชน ผู้สร้างจังหวัดอุบลราชธานี สืบสานอริยประเพณีและสืบสานอายุพระพุทธศาสนา ฉลองอุบลราชธานี 222 ปี ในวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2557 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาจนถึงเวลา 8 นาฬิกา 30 นาที ณ บริเวณถนนแจ้งสนิท หน้าศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี
ผู้ประกอบการร้านอาหารที่บริเวณหาดวัดใต้ค่ะเตรียมความพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนและช่วงปิดเทอมนี้ค่ะ นางจิตราแดนสีแก้วเจ้าของร้านอาหารน้องดาวได้กล่าวว่าในช่วงเข้าสู่ฤดูร้อน ทางผู้ประกอบการร้านอาหารที่บริเวณหาดวัดใต้ได้มีการเตรียมความพร้อมรองรับผู้มาใช้บริการในช่วงเวลาดังกล่าว คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ประกอบกับช่วงนี้ค่ะเป็นช่วงที่เด็กๆปิดเทอมบรรดาผู้ปกครองจะพาบุตรหลานเดินทางมาเที่ยวเล่นน้ำโดยในช่วงหน้าร้อนระดับน้ำในแม่น้ำมูลลดลงทำให้บริเวณหาดวัดใต้มีหาดทรายโผล่ขึ้นมาสวยงามน้ำตื้นเหมาะแก่การเล่นน้ำเป็นอย่างมากซึ่งในปีที่ผ่านมาค่ะมีนักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวพักผ่อน รวมทั้งมาเล่นน้ำคลายร้อนที่หาดวัดใต้เป็นจำนวนมากเนื่องจากเป็นสถานที่ที่อยู่ใจกลางเมืองเดินทางมาสะดวกทางผู้ประกอบการร้านอาหารได้มีการเตรียมความพร้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริการลูกค้าความสะอาดและรสชาติของอาหารพร้อมทั้งการบริการที่เป็นกันเองราคาย่อมเยา อาหารที่ขึ้นชื่อของหาดวัดใต้ที่นักท่องเที่ยวจะนิยมสั่งค่ะ คือไก่อบกุ้งเต้นอาหารประเภทปลาเป็นต้น นางจิตรากล่าวในตอนท้ายว่าหากนักท่องเที่ยวที่ยังไม่มีสถานที่ท่องเที่ยวในช่วงหน้าร้อนนี้นะคะ หรือว่าต้องการพาครอบครัวมาพักผ่อนหย่อนใจสามารถเดินทางมาท่องเที่ยวที่หาดวัดใต้ได้ นักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับบรรยากาศที่เย็นสบาย และชมพระอาทิตย์ตกในยามเย็นค่ะ
ตำรวจภูธรอำเภอเดชอุดมค่ะร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาที่มีไม้พยุงพร้อมของกลางเป็นไม้พยุงจำนวน 197 ท่อนได้ค่ะ เมษายน 2557 เวลาประมาณ 12 นาฬิกาพลตำรวจเอกชัยกฤษโชติวัฒน์ ขออภัยค่ะโชติวันผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน1คนที่บริเวณด้านทิศเหนือวัดป่าโพไซตำบลตบหูอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีข้อหามีไม้ห่วงห้ามไม้พยุงไว้ในครอบครองยาเสพติดประเภทที่1พร้อมด้วยของกลางไม้พยุงจำนวน197ท่อนรถกระบะรถยนต์กระบะ4ประตูยี่ห้อโตโยต้าสีดำยอหญิงฮอนกฮูก7208กรุงเทพมหานครจำนวน1คันยาไอซ์จำนวน1ถุงเล็กยาบ้าจำนวน1เม็ดโดยได้รับแจ้งจากสถานีตำรวจภูธรนาจรวยว่าจะมีรถขนไม้วิ่งมาจากอำเภอนาจรวยมุ่งหน้าเข้าอำเภอเดชอุดมชุดจับกุมจึงไปสกัดตามเส้นทางพบรถตามที่แจ้งจึงได้ติดตามมาถึงที่เกิดเหตุรถผู้ต้องหาได้จอดรถคนขับวิ่งหลบหนีไปสามารถไล่ติดตามจับกุมได้มา1คนพร้อมของกลางดังกล่าวจึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมด้วยของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรเดชอุดมอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
บัวอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูนะคะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละ140 บาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละ140 บาท หมูบดราคากิโลกรัมละ130 บาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละ90 บาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละ60 บาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละ120 บาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละ75 บาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละ75 บาท ปีกบนราคากิโลกรัมละ85 บาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละ70 บาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์0ราคาถาดละ115 บาท ไข่ไก่เบอร์1ราคาถาดละ105 บาท ไข่ไก่เบอร์2ราคาถาดละ95 บาท ไข่ไก่เบอร์3ราคาถาดละ89 บาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละ30 บาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละ30 บาท กระเทียมราคากิโลกรัมละ40 บาท หอมแดงราคากิโลกรัมละ35 บาทค่ะ
มาติดตามกันต่อค่ะกับพยากรณ์อากาศประจำวันเสาร์ที่ 5 เมษายน 2557 ค่ะ เริ่มตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาของวันนี้จนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองกระจายประมาณ 60% ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 33 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดของเช้าวันพรุ่งนี้ประมาณ 20 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:09 น.วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 5:50 น.
ติดตามกันต่อกับข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชน รุ่นที่ 32 ระหว่างวันที่ 23-25 เมษายน 2557 โดยได้เปิดรับสมัครเยาวชนอายุระหว่าง 9-12 ปี เข้าร่วมเรียนรู้และพัฒนาทักษะวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี อาทิ กิจกรรมดูดาวจุลินทรีย์แสนสนุก เคมีน่ารู้ ผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ และนานาสารสัตว์เป็นต้น สอบถามรายละเอียดและสมัครได้ที่ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี โทรศัพท์ 045352000 ต่อ 1400 และ 1431 ขอเชิญชาวอุบลราชธานีร่วมงานตักบาตรพระ 2,222 รูป ฉลอง 222 ปีอุบลราชธานี วันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2557 บริเวณถนนแจ้งสนิท หน้าศูนย์ศิลปวัฒนธรรมกาญจนาภิเษก มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ตั้งแต่หอนาฬิกา หน้าโรงพยาบาลพระศรีมหาโพธิ์ ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา การแต่งกายสวมชุดขาวหรือเสื้อขาว กลุ่มเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP SME อุบลราชธานี ร่วมกับเครือข่ายผู้ผลิตผู้ประกอบการ OTOP SME ประเทศไทย จัดกิจกรรมส่งเสริมช่องทางการตลาดในระดับภูมิภาคขึ้น ภายใต้ชื่องาน มหกรรมชมชิมช็อปสุดยอด OTOP 4 ภาค ครั้งที่ 4 ในระหว่างวันที่ 1-7 เมษายน 2557 ที่หอประชุมโดมใหญ่วิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานี วัดมหาวนารามพระอารามหลวงกำหนดจัดงานเทศกาลประจำปี 2557 นมัสการขอพรปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง ระหว่างวันที่ 5-15 เมษายน 2557 โดยมีกำหนดการดังนี้ วันที่ 5 เมษายน 2557 พิธีเปิดงานเทศกาลประจำปี 2557 วันที่ 11 เมษายน 2557 พิธีสรงน้ำพระราชทานพระเจ้าใหญ่อินแปลง และพิธีมหาพุทธาภิเษกตลอดคืน วันที่ 12-13 เมษายน 2557 รวมปิดทองสรงน้ำพระเจ้าใหญ่อินแปลง วันที่ 14 เมษายน 2557 แห่พระเวสสันดรเข้าเมืองตักบาตรดอกไม้ ชมมหรสพสมโภชตลอดคืน และวันที่ 15 เมษายน 2557 ฝั่งเทศมหาชาติ แห่กันร้อนตลอดวัน สอบถามรายละเอียดโทร 0819662892 พระครูสารกิจโกศล
ท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณเนวาด้านะคะ และก็วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้ว เราทั้งสองคนพร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ